ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถในฝันของพลอยเลยนะคะ วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะ ได้ขับ Everest แล้วนะคะ และเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกันนะคะ แบบเบสิกเลยนะคะ จะบอกว่าคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสน นะคะ ใช้เงินออกรถเช่นเคยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะคะ ภาษีพรบนะคะ ขัดเคลือบสี บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะคะ เป็นจริงได้ค่ะ เพียงแค่คุณทักมานะคะ ว่าอยากได้คันนี้จริงๆนะคะ เอาล่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มเลยดีกว่านะ ไอเราก็ตื่นเต้นซะด้วยสิ รถเท่ๆแบบนี้นะคะ Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะนะคะ รถครอบครัว ตัวท็อป ตัวพ่อ <laughs> แค่กระจังหน้านี่แบบ อุ๊ย ฉันขับมาได้ยังไงเนี่ย ฉันขับมาตรงนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดูรีวิวกัน โอเคไหม โลโก้ FORD Ford นะคะ อยู่ข้างหน้าแบบนี้ให้ สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ได้ไฟนะคะ Daylight แบบชุดใหญ่เลยนะ ตัดหมอกนะคะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เซ็นเซอร์กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ Ford Everest นะคะ ที่สวยจับใจเลยนะ ได้ในส่วนของ แม็กยางใหม่นะคะ แม็กยางใหม่หล่อๆเลยค่ะนะคะ พร้อมกับยางคุณภาพดีๆนะคะ แบบนี้ชุดใหญ่นะ เป็นยางคูเปอร์มาให้ด้วยนะจ๊ะ ดูดิ ดอกยางทุกคน เอาไปลุยได้เลยนะคะ เครื่องไบเทอร์โบแบบนี้ทุกคนนะคะ สำหรับกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ครอบโครเมียมไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่นี่ ดูมือจับเขาสิทุกคน Everest นะคะ มือทาบอกเลยอะ สวยมากๆ นี่ค่ะ เขาก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตมาให้นะคะ นี่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตปลายท่อคู่นะคะของ Victor นั่นเองนะคะ และนี่คือ Titanium Plus นะคะ โฟร์ Wheel กล้องด้านหลังนะคะ มีมาให้นะคะ และจะบอกว่านี่ไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดนะทุกคน ไฟท้ายอ่ะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับประตูท้ายนะคะ ที่เปิดปิดไฟฟ้า แตะปุ่มยางนะคะ นี่เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่ คือกว้างกำลังดีนะคะ แบบนี้มาให้อุปกรณ์ เอส โอ เอส ให้ครบครันค่ะ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านในด้วยนะคะ นี่นะคะ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าทุกคน เบาะ ปรับไฟฟ้าค่ะ นี่นะคะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ นี่เจ้าของเดิมปูพรมยางมาให้แล้วนะ นี่คือรถที่เข้าใหม่ค่ะ ให้ดูกันน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมของ Everest เขาเป็นแบบนี้ทุกคน ได้หลังคานะคะ ดีไซน์สวยๆ จะบอกว่าเบาะเนี้ย ลายเบาะสีน้ำตาลเนี้ยคือต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ พิเศษเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ จ่าย เก้าเก้าเก้า คุณได้คันนี้แน่นอนนะคะ เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะหลังคานะคะ เป็นหลังคาซันรูฟนะคะ สวยๆ นี่ค่ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งของผู้โดยสารจ้านะคะ เบาะนะคะ ปรับได้เห็นไหม เบาะปรับได้ด้วยนะ ปรับองศาของเบาะได้ นี่ค่ะ เป็นเบาะสีอะไรเอ่ยนะคะ เห็นแล้วนะคะ อยากกินโอวัลตินทุกคน <laughs> เบาะสีช็อกโกแลตนะคะ มีช่องเสียบสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type C ยู เอส บี มีให้ครบเลยนะคะ ปรับแรงลมตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนปลั๊กเสียบตาไฟนะคะ แบบปลั๊กเสียบแบบจะพูดยังไง ปลั๊กเสียบแบบสามตานะคะ ต้องพูดอย่างนี้นี่นะคะ ปลั๊กสามขาดิไม่ใช่สามตานะคะ เดี๋ยวตีเลยนะ ตื่นเต้นแหละทุกคนให้อภัยนะ จะคอมเมนต์แซวกันเล่นก็ได้นะ ไม่ว่านะคะ ยอมค่ะ ตื่นเต้นจริงนะคะ อย่าว่ากันเด้อนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มา มาดูกันต่อนะคะสำหรับเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ มีไซส์ แอร์แบ็กมาให้ด้วย นี่จ้ะนี่คือบรรยากาศสวยๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแน่นอนนะคะ คือคิดดูว่าเบาะข้างหลังเนี่ยยังพับไฟฟ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งลายไม้นะคะ เป็นโทนสีแบบ luxury มากๆนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ เป็น Everest Titanium Plus สองจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ คันนี้ก็รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ป้ายแดงเกือบ สอง ล้าน หรือเท่าไหร่เพื่อนๆค่ะ พิมพ์บอกทีนะคะ วันนี้กับราคาพิเศษเพียง หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า ล้าน ผ่อนเพียง สองหมื่นหกพัน ทุกคนนะคะ นี่ดูดีกระจกใหญ่มาก เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่ กุญแจ Smart Keyless ก็อยู่นี่นะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function นะ แน่นอนระบบรักษาความปลอดภัยครบครันค่ะ ตกแต่งลาย Kevlar มาให้แล้วนะ ทั่วบริเวณเลยนะคะ จอตรงกลางนะคะ ได้จอขนาดใหญ่ลืมบอกไปเลยว่า คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเช็คประวัติมาให้แล้วนะคะ นี่คือจอขนาดใหญ่นะคะ นี่จอแบบจอแล็ปท็อปไหมคะ ใหญ่มากนะคะ แอร์ปรับได้นะคะ ที่แบบที่จอได้เลยนะคะ หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีนี่ค่ะ ให้ดูกัน อ่ะ เกียร์เขาแบบขยับง่ายมากอะทุกคนตรึดๆนะคะ นี่เลยนะคะ ได้เห็นรถของตัวเอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คมชัดอะไรขนาดนี้เนี่ยนะคะ ชัดมาก ทุกคน นี่จ้ะนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ช่องเสียบสาย อ่า Type C รวมถึงตรงนี้นะคะ Wireless Charge ก็ได้ด้วยนะคะ ทำมาแบบแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ สวยจัด สวยจริง นี่ค่ะ book service ติดรถมาให้ กระจกนะคะ เป็นกระจกตัดแสงรบกวนออโต้เลยนะคะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ อยู่ด้วยกันนะนะคะ อ่ะ ค่อยๆไปให้กับพลอยนะคะ ซันรูฟเปิดรับแดดรับลมได้นะคะ เปิดได้ นี่ค่ะ อ่ะ เปิดรับแสง เปิดรับลม อ่ะ รับลมหน่อยนะ อ่ะ รับลมก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากเปิด กลับค่ะ โอเคนะคะ ให้บรรยากาศข้างในเย็นๆแบบนี้ มาดูกันที่โซนเกียร์กันบ้างนะคะ เกียร์เขาดีไซน์แบบนี้จับกระชับง่ายนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วแน่นอนเราจำเป็นต้องมีเนาะ นี่ค่ะเบรกมือนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ แบบโหมดออฟโรดเลยอะทุกคนนะคะ ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ แอล มีให้หมดเลยโหมดการขับขี่นะคะ แบบนี้มาให้เพื่อนๆค่ะ คันนี้นะ เบาะนะคะ เป็นเบาะพิเศษนะ ที่จัดมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มค่ะ เสีย เก้าเก้าเก้า คุณก็ได้คันนี้เลยนะคะ เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียง สองหมื่นหกพัน ค่ะนะคะ ก็ปรบมือให้กับตัวรถหล่อๆนะคะ ด้วยคุณภาพสวยๆแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่พอได้มีโอกาสเนาะ ได้มารีวิวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันจนจบด้วยนะคะ ก็เป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป หมื่นห้าพัน นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคะ กี่แสนก็แล้วแต่นะคะ ไปคำนวณดู แต่คุณคุ้มกว่าแน่นอน ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง อยู่จังหวัดอะไรก็ออกรถได้นะคะ ทั่วประเทศไทย พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆขามาคันเดียวต้องไวหน่อยนะ ต้องไวเลยนะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ